หลวงปู่ชื่น วัดตาอี จังหวัดบุรีรัมย์ถือเป็นยอดพระเกจิอาจารย์สายเขมร ที่มีสายพระเวทสุดเข้มขลัง เปี่ยมด้วยเมตตาบารมี มีพลังจิตญาณขั้นสูง หลวงปู่ท่านเป็นพระสงฆ์สายวิปัสสนากรรมฐาน ถือธุดงค์เป็นวัด ท่านเป็นหนึ่งในศิษย์สายเขากุเลน ซึ่งเป็นสถานที่ในการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน และพระเวทวิทยาคมขั้นสูง วัตถุมงคลที่หลวงปู่ได้ทำการอธิษฐานจิตปลุกเสกล้วนแล้วแต่แรง เห็นผล และสร้างประสบการณ์ให้กับผู้ใช้บูชามากมาย โดยเฉพาะทางมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม โชคลาภค้าขาย วัตถุมงคลของหลวงปู่มีประสบการณ์มากเป็นที่ฮือฮา จนเป็นที่กล่าวขานถึงปัจจุบัน รูปหล่อรุ่นแรกนี้ หลวงปู่ชื่นวัดตาอี ได้ทำพิธีปลุกเสกอยู่หลายเดือน หลวงปู่ชื่นท่านได้ปลุกเสกให้แบบครอบจักรวาลเลยทีเดียว รูปหล่อรุ่นนี้ ผู้ใดบูชาจะแคล้วคลาดปลอดภัย ทำมาค้าขายเจริญก้าวหน้า จะมีโชคลาภอยู่เนืองๆ มีกินมีใช้ไม่เคยขาดมือ